เติมสีสันให้กับชีวิตกับความเท่ด้วยรองเท้า Rubber Soul รุ่น Balance สอง รองเท้าแตะแบบหูคีบ ที่นุ่มใส่สบาย support เท้าได้ทุกรูปแบบของเท้า นุ่มสบาย ไม่ปวดเท้านะ ไม่กัดเท้า พื้นรองเท้ามีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สายรองเท้าเนี่ยนิ่มไม่กัดเท้านะ คู่หนึ่งเนี่ยมันมีสามสีนะฮะ พื้นรองเท้าเนี่ยมีสองสีแล้วก็สายอีกสีหนึ่ง ดูเท่ดูเก๋ใส่เที่ยวสงกรานต์นะหรือว่าใส่ในโอกาสไหนก็ก็ได้นะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ถ้าอยากจะได้รองเท้ารุ่นนี้นะครับ หนุ่มๆสาวๆนะอยากจะเก๋อยากจะเท่นะแล้วใส่รองเท้าที่สวมใส่สบายมากๆนิ่มไม่กัดเท้า support เท้าเนี่ย กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะ ลดราคาอยู่ flash sale นะก็เข้าไปดูนะชอบสีไหนนะลายไหนขนาดไหนก็เลือกให้ตรงไซส์นะ Rubber Soul นะเป็นรองเท้าที่ผลิตในประเทศไทยนะ Made in Thailand นะใส่สบายมากๆ พื้นกันลื่นนะ สีสันสวยงามนะสำหรับรุ่นนี้นะรุ่น Balance Two นี้ฮะ ที่ผมโชว์นี่มันมีอยู่สองสีนะจริงๆแล้วมันจะมีสีมากกว่านี้นะครับถ้าชอบนะ กดได้เลยที่ตะกร้าหน้าคลิปนี้ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะ Rubber Soul Balance สองถูกใจจริงๆครับ